บริษัทผู้ผลิตและจ่ายกระแสไฟฟ้าของเกาหลีใต้หรือเคปโก้ออกมาแถลงว่าในขณะนี้พลังงานไฟสำรองของประเทศอยู่ในอัตราที่ต่ำจนถือว่าเป็นภาวะอันตรายและเสี่ยงต่อการเกิดภาวะไฟฟ้าดับเป็นวงกว้า,วาง จากการที่โรงไฟฟ้าไม่สาม,มารถผลิตไฟได้เพียงพอกับความต้องการของประชาชนปัญหาไฟฟ้าไม่เพียงพอต่อความต้องการในประเทศดังกล่าวเกิดจากการที่ในระยะหลายเดือนที่ผ่านมาเกาหลีตใต้ต้องเผชิญกับภาวะขึ้นความร้อนซึ่งส่งผลให้อุณหภูมิสูงกว่าระดับปกติอย่างมากโดยเฉพาะในช่วง10วันที่ผ่านมาซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่กว่า35องศาเซลเซียสอย่างต่อเนื่องจนประชาชนต้องใช้เครื่องปรับอากาศตลอดเวลาส่งผลให้อัตราการใช้ไฟฟ้าเพิ่มสูงกว่าปกติ โดยทางการเกาหลีใต้พยายามแก้ไขปัญหาไฟฟ้าไม่เพียงพอด้วยการขอความร่วมมือให้ผู้ใช้ไฟทั้งในระดับครัวเรือนและโรงงานอุตสาหกรรมรวมถึงบริบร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 รษัทห้างร้านต่างๆลดการใช้ไฟฟ้าที่ไม่จําเป็นลงตามความสมัครใจในขณะเดียวกันกระทรวงพลังงานของเกาหลีใต้ก็ได้สั่งเปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งเก่าในเมืองโกรีอีกครั้งเพื่อช่วยเพิ่มการผลิตไฟฟ้าหลังจากโรงไฟฟ้าดังกล่าวถูกสั่งปิดเป็นชั่วคราวเป็นเวลาหลายวันเพื่อ ตรวจสอบระบบการรักษาความปลอดภัยในเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เนื่องจากเผชิญกับการประท้วงอย่างหนักจากภาคประชาสังคมทั้งนี้การประกาศเตือนดังกล่าวของบริษัทไฟฟ้านับเป็นครั้งแรกตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมาซึ่งชาวเกาหลีใต้กว่า2ล้านคนต้องเผชิญภาวะไฟดับเป็นเวลากว่า1ชั่วโมงจากการที่โรงไฟฟ้าผลิตได้ไม่เพียงพอกับความต้องการใช้ภายในประเทศ